รู้ทันตลาดกับแซนดี้ Pepperstone สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้มีประกาศและเหตุการณ์เศรษฐกิจที่สำคัญหลายอย่างเลยนะคะ อาจจะเป็นการบ่งชี้ที่ทางตลาดโลกก็เป็นได้ค่ะ ราคาทองคำปิดที่ 2,151 ดอลลาร์สหรัฐเมื่อวานนี้ ซึ่งแต่ระดับสูงสุดเท่าที่เคยมีมาเลยทีเดียวค่ะ ปัจจุบันข้อมูลเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ดูเหมือนจะสนับสนุนทั้งราคาทองคำและตลาดหุ้นด้วยนะคะ ข้อมูล ISM ดัชนีภาคการผลิตและบริการของสหรัฐออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้ ซึ่งเสริมความหวังที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนี้ให้แข็งแกร่งขึ้น การลดอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงหรือ real interest rate นั้นอาจจะผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วค่ะ ทางด้านยุโรปการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยจะประกาศในวันพฤหัสบดีนี้ เราควรให้ความสนใจกับความคิดเห็นใดๆที่อาจจะบ่งบอกแนวทางเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะคะ นอกจากนี้ Non-Farm Payroll หรือข้อมูลการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรในวันคืนวันศุกร์นี้ ก็น่าจับตามองเช่นกันค่ะ ตลาดคาดว่าปัจจุบันจะมีตำแหน่งงานใหม่อยู่ที่ 200,000 ตำแหน่ง หากข้อมูลนี้ไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้ ก็อาจจะมีผลต่อการดำเนินการนโยบายและดอกเบี้ยอีกก็เป็นไปได้นะคะ และนี่คือการสรุปตลาดของสัปดาห์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ติดตาม Pepperstone TH ทุกช่องทาง เพื่อรู้ทันข่าวสารก่อนใครกันด้วยนะคะ Make the switch to Pepperstone.